ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกท่านว่าด้วยเรื่องอิทธิบาทสี่ ซึ่ง จัดอยู่ในหมวดหนึ่งของโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันเป็น องค์แห่งการตรัสรู้ อิทธิบาทสี่ก็คือ คุณเครื่องสำเร็จประโยชน์ หรือสำเร็จความประสงค์สี่ประการ นะ ที่ เรานั้น ซึ่งเป็นผู้ปรารถนาความสำเร็จ ของชีวิตไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม นะ เราจะต้อง ดำเนินไป บนหลักแห่งอิทธิบาทสี่ นะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า เราเป็นแต่เพียงผู้บอกทางให้เท่านั้น ไม่สามารถที่จะบันดาลให้ใครไปสวรรค์หรือนิพพานได้ ท่านเท่านั้นต้องเป็นผู้ที่เดินไปเอง ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งเถิด อย่าได้มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย แม้ตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางให้เท่านั้น เพราะฉะนั้น ไม่ว่า จะเป็นหลักธรรมใดๆก็ตามที่เราได้ศึกษามา จะละเอียด หรือไม่ละเอียดก็ตาม ถ้า เราไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติเองแล้วไซ สิ่งนั้นก็เหมือนไม่ได้ไม่ได้เรียน เพราะ การที่ เราจะประสบความสำเร็จได้นั้น เราจะต้องลงมือปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้อง ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าวิริเยนะทุกขมัชเชติ บุคคลจะร่วงทุกข์ด้วยเพราะความเพียร เพราะฉะนั้น อิทธิบาทสี่ ก็จะเป็นอีกหมวดหนึ่งที่จะทำให้ท่านทั้งหลายได้วิเคราะห์วินิจฉัยว่าท่านเดินทางมาถูกต้องหรือไม่ประการใด อิทธิบาทสี่ข้อที่หนึ่งได้แก่ ฉันทะ คือความพอใจ นะในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้ศึกษาแล้วปฏิบัติแล้ว ถ้าเป็นทางโลกก็คือความพอใจ ในการที่เราจะศึกษาหาวิชาความรู้ในสิ่งที่เราชอบความพอใจในการประกอบอาชีพที่เราชอบ ดังนั้น เขาเรียกว่าศรัทธาก็ได้ เมื่อ เรามีฉันทะหรือมีศรัทธาความพอใจแล้ว ถ้าเราเผชิญกับอุปสรรคใดๆเราจะไม่ย่อท้อหรือถอยหลัง หรือไม่ล้มเลิก ในสิ่งที่เราทำนั้นอย่างง่ายๆ เราจะต้องขวนขวาย หา วิธีทำ ในสิ่งที่เราชอบนั้นให้สำเร็จประโยชน์ได้ ข้อที่สองคือวิริยะ ได้แก่ความภาคเพียร ในทางธรรมก็คือปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีศีลสมาธิปัญญา มี โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ อันประกอบด้วย อินทรีย์ห้าพละห้าอริยมรรคมีองค์แปดสติปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่โพชฌงค์เจ็ดเป็นต้น ซึ่งถ้าปฏิบัติไปในแนวทางนี้แล้วอย่างต่อเนื่องไม่เกียจคร้านไม่ทอดทุระ ก็จะประสบความสำเร็จได้ตามความประสงค์ ได้แก่มรรคผลนิพพานเป็นต้น จิตตะ คือ ความฝักใฝ่ ในการศึกษาและฝักใฝ่ต่อการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องไม่ทอดทุระไม่ล้มเลิกไม่ละทิ้ง นะจิตตะก็คืออิทธิบาทสี่ข้อที่สามนั่นเอง ดังนั้นแล้วเราจะต้องฝักใฝ่ขวนขวาย ในการที่เราจะดำเนินไปสู่จุดหมายปลายทางไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม ถ้าเป็นทางโลกเราปรารถนาจะมีเงินทั้งสิบล้านร้อยล้าน เราก็จะต้องฝักใฝ่ในการที่จะศึกษา หาวิธีการแนวทาง ที่เราจะเดินทาง ไปสู่เป้าหมายนั้น ถ้าเป็นทางธรรมเราก็ ปรารถนาพระนิพพานก็ต้องปฏิบัติต่อเนื่อง ทุกคืนวัน ไม่เลิกไม่ เกียจคร้าน ไม่มีข้ออ้างใดๆ อิทธิบาทสี่ข้อที่สี่ก็คือวิมังสา แปลว่ามันติตองหาเหตุผลในสิ่งที่ได้ศึกษาแล้ว และ ปฏิบัติแล้ว หมายความว่า เราจะต้องหาเหตุผลในสิ่งที่เราศึกษามานั้นว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องประการใด หรือมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดประการใดในสิ่งที่เขาสอนเรา เพราะมันจะมีทั้งสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิด อยู่ใน คำสอนต่างๆที่เราได้ไปประสบมาหรือได้ศึกษามาเราจะต้องหาเหตุผล ว่า มันมีสิ่งที่ถูกกี่เปอร์เซ็นต์มีสิ่งที่ผิดกี่เปอร์เซ็นต์เราควรที่จะ เอามาใช้ในด้านไหนมุมไหน และ เราจะต้องลงมือปฏิบัติเมื่อลงมือปฏิบัติแล้ว เราก็จะได้รู้ผล ว่าผลที่มันออกมานั้น มันมีสิ่งที่ผิดพลาดกี่เปอร์เซ็นต์ มันมีสิ่งที่ประสบความสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ มัน ได้เงินกี่เปอร์เซ็นต์ มันเสียเงินกี่เปอร์เซ็นต์ มัน สามารถที่จะรู้แจ้งกี่เปอร์เซ็นต์ มันสามารถที่จะ ทำให้เรามีความสุขกี่เปอร์เซ็นต์ หรือมันไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเหตุที่เราศึกษามาผิดปฏิบัติผิดหรือเปล่า ดังนั้นเราก็จะได้วิเคราะห์วิจัย หาเหตุหาผล นะ เปรียบเสมือนการที่มีบริษัทที่จะต้อง วิเคราะห์วิจัยถึงต้นทุนกำไรงบดุลต่างๆว่า ในแต่ละปีนั้นมีผลกำไรเท่าไหร่ มี ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มีการขาดทุนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น การที่เรามีวิมังสาก็คือหาเหตุผล ว่าอะไรดีจะต้องพัฒนาอะไรอะไรเสียจะต้องแก้ไขยังไง เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จตามที่เรามุ่งมา่ปรารถนาทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยประการฉะนี้แล ดังนั้นก็ ขอ ฝากญาติโยมทั้งหลายให้เอาไปพิจารณา นะเพื่อให้เกิดความสำเร็จและก็ช่วยแชร์คลิปวิดีโอนี้ ไปให้ผู้อื่นได้ รู้หลักธรรมด้วยนะเพราะว่าการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ร้อยแปดสาระประโยชน์นะเพื่อประโยชน์ต่อตัวท่านและ สังคมที่ดีงามโดยเทอญสาธุขอให้มีความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรมตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ